สวัสดีครับ ผมกันณ์ เรสซิ่งนะครับ วันนี้จะมาอธิบายนะครับ วิธีการเลือกรถนะครับสักคันหนึ่ง นะฮะเป็นรถมือสอง ที่เหมาะกับเรานะครับ การซื้อรถมือสองสักคันหนึ่งนะครับ ตอนนี้เป็นเรื่องไม่ยากเลยนะครับ ไม่ยากเลย เพราะว่าไม่ว่าจะเป็นไฟแนนซ์ธนาคารนะครับไฟแนนซ์นอกนะฮะหรือแม้แต่ทาง นักลงทุนนะครับนายทุนต่างๆ ก็ให้สินเชื่อรถนะครับ ไม่ว่าจะเป็นในทางตรงทางอ้อมนะครับ หรือว่า วิธีใดก็แล้วแต่นะครับ ตอนนี้ก็ทำให้ คุณลูกค้านะครับหลายๆท่านซื้อรถง่ายขึ้นนะครับ ไม่ว่าจะติดแบล็คลิสต์บูโรหรือว่าอาจจะเป็นคนไม่มีเรียกว่าไงเป็นคนไม่มีอาชีพที่มั่นคงนะครับ หรือว่ารายได้ที่มั่นคงก็สามารถออกได้นะครับ เงินดาวน์ไม่มีก็ซื้อได้อะไรพวกนี้นะครับ แต่ว่าทีนี้ ถึงแม้เราจะกู้ง่ายนะครับรถเนี่ยถึงแม้ว่าเราจะกู้ง่าย แต่ว่าหนี้สินที่ก่อเกิดขึ้นมานะครับ เกี่ยวกับตัวรถเนี่ยมันเป็นสัญญาเช่าซื้อซะส่วนมากนะครับ มันก็เลยจำเป็นที่เราจะต้องผ่อนจนหมดนะครับ หรือไม่หมดก็ต้องหาวิธีแบบเคลียร์หนี้ให้ได้นะครับ เกี่ยวกับตัวรถ มันก็คือรถสักคันนึงอ่ะซื้อง่ายนะครับ แต่ไปให้รอดเนี่ยมันก็เป็นเรื่องของระยะ เวลานะครับ มันก็เลยส่งผลโดยตรงนะครับ ส่งผลโดยตรงกับการที่เราต้องเลือกรถสักคันหนึ่งนะครับ ให้เหมาะกับเราจริง ๆนะครับ ให้เหมาะกับฐานะของเรานะฮะคือจะได้รถที่ดีที่สุดนะครับ ผมเริ่มต้นจากการ ดูกำลังเราเลยแล้วกันนะครับ ดูกำลังของเราเลย ตอนแรกเลือกตามราคาก่อนนะครับ เลือกตามราคาก่อน สมมุติคุณลูกค้านะครับ มีเงินพอที่จะผ่อนนะครับ ต่อเดือนอยู่ที่ประมาณเท่าไหร่นะครับ เริ่มต้นของรถมือสองเนี่ยก็จะเริ่มต้นอยู่ที่ประมาณ 2,000 กว่าๆนะครับ 2,200 2,500 อันนี้คือรถถูกสุดๆเลย ราคาประมาณสัก 40,000 60,000 70,000 อะไรอย่างเงี้ย ก็จะงวดอยู่ประมาณ 2,000 กว่าบาททำได้นะครับ แต่ว่าไอ้พวกนี้ก็อาจจะเงินดาวก็แล้วแต่นะครับ แล้วแต่ว่ารถคันนั้น คนขายตั้งราคาดาวไว้ที่เท่าไหร่นะครับ ราคารถอยู่ที่ประมาณเท่าไหร่นะฮะ รถพวก 2,000 เนี่ยก็เหมาะสำหรับคนที่ไม่อยากเป็นหนี้เยอะนะครับ ก็ผ่อนง่ายๆนะฮะ ขึ้นมาหน่อยก็เป็นประมาณ 3,000 นะฮะ 3,000 4,000 5,000 6,000 ฮะไล่ขึ้นไปจน เกิน 6,000 กว่านะครับ เกิน 6,000 กว่าขึ้นไปก็จะเป็นรถอีกเคสหนึ่งนะครับ มามองจากรถเก๋งก่อนเนาะ รถเก๋งเนี่ยสมมุติว่างวดอยู่ที่ 3,000 ไม่เกิน 4,000 นะครับ 3,000 ไม่เกิน 4,000 เนี่ยราคารถก็จะอยู่ที่ประมาณแสนกว่าๆนะฮะแสน ประมาณไม่เกิน170,000 180,000ประมาณเนี้ยฮะ170,000 180,000แล้วแต่คันด้วยนะครับ สมมุติรถที่มันแบบหมิ่นๆกำลังจะตกเรทอยู่แล้วธนาคารก็จะให้แค่60งวดนะฮะ60งวดเนี่ยถึงแม้ว่ามันจะแค่160,000 170,000 180,000นะฮะ บางทีดอกมันก็แล้วก็ความกระชั้นของงวดมันเนี่ยมันก็เลยอาจจะเกิน 4,000 ขึ้นไปนะครับอาจจะเกิน 4,000 ขึ้นไป ทีนี้ตัว 4,000 ถึง 5,000 เนี่ยก็จะอยู่ราคารถก็จะไม่เกินอยู่ที่ 240,000 นะฮะสำหรับรถเก๋งนะไม่เกิน72งวดนะครับ ส่วนพวกที่ 5,000 กว่านะครับ 5,000 ไม่เกิน 6,000 เนี่ยกลุ่มนี้นะครับจะเป็นกลุ่มรถมือสองที่เรียกว่ากำลังดีเลยนะครับกำลังดีเลยเพราะรถก็จะถือว่าใหม่พอสมควรนะครับน่าใช้เป็นรุ่นที่น่าใช้งวด 5,000 ถึง 6,000 ถือว่าน่าใช้มากนะครับ กลุ่มนี้เงินของคุณลูกค้านะครับควรจะ เงินเดือนเนี่ยน่าจะเกินหมื่นให้ได้นะครับน่าจะเกินหมื่นให้ได้ถ้าเกิดว่าเราไม่เกินหมื่นเนี่ยอาจจะต้องได้มองต่ำกว่านี้สักนิดนะครับอันนี้เป็นคำแนะนำ ของผมเองนะครับแต่ว่าถ้าเกิดคุณลูกค้า ทำงานทั้งผัวทั้งเมียนะฮะทำงานทั้งผัวทั้งเมียอันนี้ก็สบายเลยออกรถอะไรก็ง่ายนะครับ เพราะว่าค่าใช้จ่ายเราก็จะยังไม่สูงเท่าไหร่เนาะนะฮะถ้าไม่ได้เช่าบ้านอยู่หรือว่าไม่ได้ซื้อข้าวกินหรือลูกก็ยังต้องเล็กอยู่อะไรอย่างเงี้ยฮะเราก็ยังพอไปไหวนะครับ หรือมีกิจการอื่นนะครับก็สามารถมองรถที่ งวด 6,000 ขึ้นไปได้นะครับ ทีนี้มามองตัวรถกระบะนะครับรถกระบะเนี่ย ถ้าเป็นเกณฑ์ในประเทศไทยนะครับในประเทศไทยเราตอนนี้รถกระบะเนี่ยส่วนใหญ่นะฮะที่เห็นกันตามเต็นท์ทั่วไปเนี่ยงวดจะอยู่ประมาณ 5,000 ขึ้นไปนะครับ 5,000 ขึ้นไปทำไมผมถึงว่า 5,000 ขึ้นไปนะครับ ไอตัวที่ต่ำกว่า 5,000 ถามว่ามีไหมก็มีนะฮะ แต่ว่ารถมันจะค่อนข้างเก่านะฮะอันนี้ต้องบอกเลยว่าค่อนข้างเก่าถ้างวดต่ำกว่า 5,000 เนี่ย ถ้าเป็นรถที่พอขี่นะฮะถ้าเป็นพอขี่พอใช้เนี่ยควรจะอยู่ที่ 5,000 ขึ้นไปนะครับ ถ้าคุณลูกค้าจะเล่นรถกระบะเนี่ย แนะนำว่าให้เตรียมตัวว่าให้เจองวด 5,000 ขึ้นไปเลยนะครับ 5,000 6,000 7,000 8,000 หรือหมื่นกว่าเลยนะฮะถ้าเป็นรถกระบะนะครับ แต่ว่ารถกระบะกับรถเก๋งเนี่ยก็ขึ้นอยู่กับไลฟ์สไตล์เราอะเนาะ อันนี้ผมก็จะตัดสินแทนคุณลูกค้าไม่ได้นะครับ แต่ว่าถ้าเป็นไปได้เนี่ย มันพูดถึงว่าถ้าเราแบบไม่มีรสนิยมส่วนตัวเนาะแบบมันต้องเป็นรถเก๋งมาต้องเป็นรถกระบะอะไรเงี้ยฮะให้เลือกรถกระบะไว้ก่อนนะครับเพราะว่าพวกรถกระบะ ราคาไม่ค่อยตกนะครับราคาไม่ค่อยตก การใช้งานนะครับ ถือว่าอเนกประสงค์กว่า มันขนของได้นะครับ ทำให้คุณลูกค้าสามารถ ทำงานที่มันมากกว่าที่เราทำอยู่อะสมมุติเราเป็นพนักงานออฟฟิศนะครับ แต่ถ้าเกิดว่าเรามีรถเก๋งอะเราก็เป็นพนักงานออฟฟิศที่มีรถเก๋งนะครับ แต่ถ้าทำงานออฟฟิศนะครับ และมีรถกระบะเราอาจจะนะฮะเอาของไปขายตลาดได้นะครับรับจ้างขนนั่นขนนี่ได้นะครับก็เป็นพนักงานออฟฟิศที่มีงานเสริมนะครับ ก็จะทำให้รายได้เรา ดีขึ้นด้วยนะครับ ทีนี้ ตัวรถเก๋งกับรถกระบะเนาะแล้วแต่คุณลูกค้าจะเลือกแล้วกันเนาะ มาถึง ยี่ห้อนะครับ มาถึงยี่ห้อทำไมนะครับทำไมทางอย่างกันเรสซิ่งอย่างเงี้ย ชอบแนะนำให้ลูกค้านะครับ คุณลูกค้าเนี่ยซื้อรถ อย่างพวก Toyota Isuzu Honda นะครับ จริงๆ ยี่ห้ออื่นนะผมก็เชียร์นะก็เชียร์เหมือนกัน แต่ว่าทีนี้ ถ้ามองนะครับ ถ้ามอง พวกรถยนต์เนี่ย รถยนต์ให้มันเป็นสินทรัพย์นะครับ ให้มันเป็นสินทรัพย์ คือมันไม่ใช่พาหนะอย่างเดียวนะครับ สมมุติว่ามองให้มันเป็นพาหนะเนาะถ้าเกิดมองให้มันเป็นพาหนะ มันก็จะ อยู่ที่ว่าเราชอบรถอะไรนะครับ รถอันไหนสวยถูกตาเราสมรรถนะ เราชอบสมรรถนะชอบเครื่องชอบอะไรแล้วก็ ตัดเรื่องที่ผมจะพูดต่อไปนี้ออกไปได้เลยนะครับ ก็ซื้ออันไหนก็ได้แล้วแต่จะชอบนะครับ แต่ถ้ามองว่ามัน นอกเหนือจากรถนะครับ มันคือสินทรัพย์นะครับ ผมก็จะอธิบายแบบนี้เนาะ รถเนี่ยเหมือนที่ทางนะครับ เหมือนที่ทาง มันเป็นสุดยอดปรารถนาของคนอยู่แล้วนะครับ อันดับ2อันดับแรกของ มนุษย์เรา ในโลกในประเทศเราเนี่ยนะฮะก็จะมีบ้านนะครับกับรถเป็น2สุดยอดปรารถนานะครับ ที่ทุกคนจำเป็นจะต้องมีตอนนี้เนาะ ไม่รู้จำเป็นไหมนะแต่มันเป็นค่านิยมของเราไปแล้ว รถก็เลย เป็นสิ่งที่ซื้อง่ายขายคล่องนะครับ ซื้อง่ายขายคล่อง เป็นสิ่งที่ยังเป็นที่ต้องการของตลาดสูงมากอยู่นะครับ รถยนต์นะฮะไม่ว่าจะเป็นที่ดินที่อะไรพวกนี้ ผมก็เลยจัดให้มันเป็นอยู่ในกลุ่มเดียวกันซะ คือมันเป็นสินทรัพย์นะครับรถยนต์เนี่ย ทีนี้รถยนต์ที่มันเป็นสินทรัพย์เนี่ย ถามว่ามันก็มีแต่เศษเหล็กกับ มันก็เป็นเหล็กอะถ้ามันนั่นเป็นเศษเหล็กกับยางอะไรพวกนี้มารวมๆกันนะครับ เหมือนกันทุกยี่ห้อนะฮะก็จะเป็นเหล็กเหมือนกันเนี่ยเป็นอะไรเหมือนกันทั้งหมด แต่มันจะแตกต่างกันอยู่ตรงที่โลโก้นะฮะโลโก้ของมันยี่ห้อของมันนะฮะ รถโตโยต้า รถอีซูซุนะครับ ทำราคาค่อนข้างดีมากนะครับทำราคาค่อนข้างดีมาก ซื้อขายง่ายนะฮะอยากขายวันไหนก็ขายได้ ฮะอยากซื้อวันไหนก็ซื้อง่ายเหมือนกันแต่ราคาอาจจะสูงสักนิดนึงนะฮะ แล้วคู่แข่งนะฮะคู่แข่งของรถ2ยี่ห้อนี้นะครับก็คือรถยี่ห้อแบรนด์อื่นนะครับ ทำราคาออกมาได้ค่อนข้างจะแตกต่างกันมากเลยนะครับสำหรับการเป็นรถมือสองนะครับ ราคานี้ห่างกันหลายเปอร์เซ็นต์เลย นะห่างกันเยอะมากเลยนะครับ ส่วนเป็นพวกรถเก๋งนะครับรถเก๋งก็ยังเป็น Toyota นะครับ อีซูซุนะเอ้ยไม่ใช่ Toyota กับ Honda นะครับ สองยี่ห้อนี้ก็จะทำ ตลาดนะครับของตัวราคาออกมาได้ค่อนข้างดีเหมือนกัน แต่ทางโตโยต้าน่าจะสู้ Honda ไม่ได้ ถ้าในแง่ของราคานะครับ Honda อาจจะแพงกว่าขี่กันอยู่นิดๆนะฮะ รถกระบะพอๆกันนะครับอีซูซุกับโตโยต้านะแต่ว่า หลายๆรุ่นเนาะอีซูซุก็จะแพงกว่าอยู่นิดๆนะฮะอยู่นิดๆแต่ทีนี้ถ้าเกิดว่า สมมุติว่าเราไม่ชอบทั้งสองยี่ห้อเนี้ยโตโยต้าอีซูซุนะฮะ เราจะเอารถกระบะเนี่ยโตโยต้าอีซูซุไม่ถูกใจเราเลยนะครับ แบรนด์ที่ควรจะมองนะฮะ ลองลงมาจาก2แบรนด์นี้นะครับมันก็จะมี ยี่ห้ออะไรบ้างล่ะ มีนิสสันมีมิตซูเชฟโรเลตฟอร์ดมาสด้านะครับ ทั้ง5ยี่ห้อเนี่ยถ้าเป็นรถกระบะถือว่าดีนะฮะถือว่าดีมากนะครับ แต่ถ้ามองในแง่ของราคาและออปชันที่ได้เนี่ย ทั้ง5ยี่ห้อเนี่ย จริงๆราคามันเบียดกันมากเลยนะ ผมอยากให้นะฮะถ้าเป็นรถแบบไม่ใหม่มากนะ ไม่ใหม่มากพวกรถกระบะเนี่ยผมอยากให้เชฟ เพราะว่าเครื่องเดียวกับอีซูซุนะฮะแต่มองในแง่ราคารถเชฟไม่ได้ รถเชฟซื้อค่อนข้างจะขาดทุนเลยนะครับ รถที่ราคาค่อนข้างดีเนี่ยแล้วปล่อยง่ายเป็นนิสสันนะครับนิสสันนาวาร่าตอนนี้นะ ถ้าเป็นวีโก้ดีแม็กเนี่ยลงมาเนี่ยส่วนใหญ่ลูกค้าจะ ไปนาวาร่าเพราะนาวาร่า มันปีมันสูงนะฮะปีมันสูงแล้วก็เปิด cab ได้ภายในใหญ่กว้างรถก็ยังถือว่าใหม่ ก็เลยเอ็นเอียงไปทางนิสสันนะฮะที่ซึ่งจริงๆผมก็เซอร์ไพรส์พอสมควรนะครับ เพราะว่าอย่างเราเนาะคนรุ่นใหม่ๆหน่อยก็จะชอบมิตซูนะครับชอบรถมิตซู แต่มิตซูราคาก็ถือว่าดีนะถือว่าดีอยู่แต่ว่า คือ รถมิตซูเนี่ยมันเป็นรถที่ค่อนข้างจะมีกรรมเล็กๆนะฮะคือศูนย์บริการก็ดีนะครับของในรถก็ดีดีทุกอย่างในการออกแบบนี่แตกต่าง แต่ว่ารถมิตซูเองนะครับคนที่ใช้รถมิตซูอ่ะชอบเอารถมิตซูไปแต่งนะครับชอบเอารถมิตซูไปแต่ง ธนาคารตัว ผมคิดว่าอย่างนี้นะตัวธนาคารเองก็เลยมองว่ารถมิตซูเนี่ยมันไม่น่าให้อ่ะก็เลยให้ราคามันต่ำๆหน่อยอาจจะเคยเจ็บตัวมาจากพวกแบบ มิตซูอีคาตั้งแต่สมัยนั้นอ่ะที่แบบใครมีอีคาก็ต้องแต่งอ่ะใครมีรถท้ายเบนซ์ก็ต้องโอ้แต่งกระจุยกระจายกลายเป็นรถคือรถแต่งอ่ะมันไม่ใช่รถเดิมแล้วมันก็จะกลายเป็นเศษขยะไปเลยนะเขามองไปอย่างนั้นนะครับ รถมิตซูก็เลยมีกรรมนิดๆนะฮะแต่ผมก็ยังเชียร์นะครับรถมิตซูนะฮะ เชฟโรเลตนี่ก็ถ้ามันยังเป็นเครื่องอีซูซุอยู่ก็ถือว่าโอเคอยู่นะครับใช้ดีขับดีเหมือนอีซูซุเลย แต่ติดตรงแค่ว่ามันเป็นเชฟโรเลตนะครับศูนย์บริการอาจจะยังไม่ครอบคลุม ราคาเลยถูกลงมาหน่อยนะฮะแต่ก็เป็นข้อดีของคุณลูกค้าด้วยนะครับที่จะได้ใช้รถราคาถูกของรถเชฟอันนี้ผมเชียร์นะรถเชฟนี่ ส่วนรถฟอร์ดนะครับรถฟอร์ดกับรถ มาด้านะครับรถฟอร์ดกับรถมาด้าเป็นถ้าอย่างผมเนี่ยผมมองว่ารถ2ยี่ห้อเนี้ยเป็นยี่ห้อที่ต้องศึกษาก่อนใช้นะครับต้องศึกษาก่อนใช้ ไม่ใช่ว่ารถไม่ดีนะครับรถที่ไล่มาเนี่ยทุกยี่ห้อเลยนะฮะผมให้ฟอร์ดกับมาด้าเนี่ยดีกว่าเพื่อนเลย ผมให้รถฟอร์ดกับมาด้าดีกว่าเพื่อนเลยใช้เหล็กอย่างดี ของแบบโอ้โหแทบขี่ยังไงก็ไม่พังรถพวกนี้แข็งโป๊กเลยนะฮะ แต่ว่าทำไมถึงไม่เชียร์ทำไมถึงต้องให้ศึกษาก่อนนะครับ เพราะรถฟอร์ดกับรถมาด้าเนี่ย มันมีความพิเศษในตัวของมันนะครับที่มันจะไม่เหมือนอะไรที่เราเคยเห็นนะครับ ควรจะศึกษาก่อนนะฮะเวลาวันไหนมันพังมามันเสียมาเนี่ยมันต้องซ่อมยังไงนะครับ แล้วถ้าใครแบบขี้เกียจเข้าศูนย์นะฮะ ก็ให้มองข้ามไปเลยนะฮะถ้าขี้เกียจเข้าศูนย์บ่อยๆหรือว่าเวลาไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่นะครับ ก็ให้เลือกรถที่มันซ่อมง่ายๆหน่อยนะครับ เพราะว่าเวลาพังมารถฟอร์ดรถมาด้าเนี่ย มันจะมีความพิเศษของมันนะครับในการซ่อมเราต้องเข้าใจธรรมชาติของมันนะฮะแต่จริงๆมันพังยากนะแต่พอพังมาในปัญหาเลยนะครับปัญหาเลย ส่วนทางของรถเก๋งเนาะถ้าแบ่งแยกตามยี่ห้อเนี่ยโตโยต้าฮอนด้า โตโยต้าที่ซ่อมง่ายนะฮะขี่เข้าร้านมอไซค์ก็ยังซ่อมได้รถเก๋งของโตโยต้านะครับ ส่วนของ Honda สุดยอดนะฮะอันนี้ใส่มาแบบสุดๆเลยของรถ Honda เนี่ย มันก็ ถือว่าดีทั้งคู่นะฮะซ่อมศูนย์บริการครอบคลุมนะฮะแบรนด์รองลงมาพวกนิสสันมิซูเป็นยังไงก็ถือว่าใช้ได้นะฮะรถยี่ห้อพวกนี้พวกรถ เชฟ ก็จะมาตกอยู่ที่เดิมอีกนะครับรถ Ford นะครับกับ Mazda เหมือนเดิมนะฮะสองพี่น้องนี้นะครับ รถเก๋งของ Ford นะครับ มันมีบางรุ่นอะที่มันมีปัญหาอยู่นะครับอย่างอันนี้ผมพูดเลยนะอย่าง Ford Fiesta อย่างนี้นะครับ มันมีปัญหาอยู่ผมไม่รู้ว่ามันมีปัญหาจริงๆไหมนะครับหรือว่าที่ลูกค้าใช้อาจจะใช้ไม่เป็นอ่ะเพราะว่ารถของพวกรถเก๋งเนี้ยผมเอามาขายบ่อย นะพวกรถ Ford พวก Ford Focus อย่างเงี้ยแต่ Fiesta ผมไม่เคยเอามาเลยนะครับเพราะผมกลัวนะฮะผมกลัวจะไปเจอปัญหาเราซ่อมไม่ได้ รถ Ford Focus เนี่ย มันไม่ค่อยพังนะฮะขี่ยังไงก็ไม่พังหรือพังเนี่ยมันก็จะเป็นพวกยางรองอ่ะรถพวกนี้ชอบให้เปลี่ยนยางรอง คืออันไหนที่มันแข็งแรงมันทำแข็งโป๊กเลยแต่ถ้าเกิดแบบอันไหนที่มันต้องเปลี่ยนอ่ะถึงเวลาเปลี่ยนแสนโลเงี้ยหรือเปลี่ยนประจำปีอ่ะมันบังคับให้เปลี่ยนมันเหมือนบังคับเลยนะว่าต้องให้เปลี่ยนเลยนะครับเราควรจะเปลี่ยนนะครับ แต่ทั้ง Ford Fiesta ไม่ เหมือนเขาประท้วงกันอยู่เนาะ การจัดการของศูนย์บริการคุณลูกค้าก็ต้องไป ศึกษาก่อนนะครับก่อนใช้รถนะฮะแต่ไม่ใช่ไม่มีปัญหากับแบรนด์อย่าง Toyota Isuzu Nissan นะครับมีปัญหาเหมือนกันแต่ว่าการตัดสินใจของแบรนด์พวกนี้แตกต่างกันไปนะฮะ อย่างที่เราเคยเจอเนาะปัญหาของเครื่องรถ Isuzu ที่มันไม่ดีอ่ะมันจะมีรถที่มันไม่ดีอยู่รถ Isuzu D-Max นะครับ เขาเปลี่ยนให้นะครับเขาเปลี่ยนเครื่องให้เลยนะฮะถึงเปลี่ยนรถให้ไม่ได้ก็เถอะแต่เครื่องเนี่ยเขาเปลี่ยนให้นะครับ แต่ทั้ง Ford Fiesta เกียร์มันเสียใช่ไหมเขาก็ยังไม่ได้ข้อสรุปอะเนาะก็เลยว่าคุณลูกค้าอาจจะต้องมองก่อนนะเพราะว่า รถในตลาดเนี่ยต้องยอมรับว่า Ford Fiesta นะสวยที่สุดนะฮะในรถเล็กเนี่ย Ford Fiesta นะสวยที่สุด แต่ว่าทีนี้มาจนถึง Eco Car Eco Car เนี่ย มันก็พอๆกันนะครับก็ไม่ได้ดีไม่ได้ เลวร้ายนะครับก็ถือว่าอยู่ในรถพอใช้นะครับแต่ก็ไม่ถึงกับต้องคาดหวังสภาพเนาะสำหรับรถ Eco Car แต่ถือว่าดีนะฮะเพราะว่าภาษีมันไม่ค่อยแพงมั้งรถ Eco Car เขาลดภาษีให้อยู่นะครับ การซื้อรถนะครับก็เลยสรุปว่ามันจริงๆมันอยู่ที่ตัวเราเองนะครับชอบก่อนนะฮะชอบมันก่อน นะและต่อไปนะครับคุณลูกค้าก็ต้องใช้เรียกว่าสมองนะครับต้องใช้สมองต้องใช้ความคิดต้องใช้ทุกอย่างนะครับ และข้อที่3นะครับสุดท้ายแล้วนะครับ อันนี้พูดติดตลกเนาะภรรยาของคุณจะเป็นคนเลือกให้เองนะครับ <laughs> อันนี้ก็เจอทุกเจ้าเนาะแบบโอ้โหติวมาอยู่บ้านเต็มที่นะฮะจะมาเอารถฟอร์ดรถเชฟรถอะไรก็แล้วแต่พอถึงว่ามาวันซื้อจริงๆนะฮะเมียชี้คันไหนก็ต้องเอาคันนั้นนะฮะและส่วนใหญ่ก็จะเป็น D-Max Vigo นะฮะ เป็น Honda อะไรพวกนี้เนาะก็เชื่อเมียไว้ก่อนนะฮะไม่ผิดหวังนะฮะเชื่อเมียมีแต่รวยนะฮะยังไงขอบคุณอย่างสูงนะครับสวัสดีครับ